สวัสดีจ้า ยายน้องครัวหลังเขา มื้อนี้ยายน้องบุกสวนผักบ้านเถ้าแก่เด้อจ้า เบิ่ง เพิ่นอยู่ในเมือง แต่ว่าเพิ่นก็ปลูกมะนาว เห็นเนี่ย มะนาวดกๆ พี่น้อง เพิ่นขยันเด้เถ้าแก่ เนี่ย เพิ่นปลูกมะนาว มะนาวเพิ่นเป็นพวงๆ เลย พุ้นนะ อันนั้นเพิ่นก็ปลูกผัก ผักกวางตุ้ง มื้อนี้ยายน้อง อันพุ้นยอดแค ตะไคร้ เพิ่นปลูกของกินหลายอย่างพี่น้อง นี่ อันนี้ก็ต้นกล้วย หลังบ้านเพิ่น มีหลายอย่าง เดี๋ยวสิให้เบิ่งไอ้มะเขือ โอ้ อันนี้ไอ้คะน้าเด้อพี่น้องเด้อ คะน้า กะเพรา กวางตุ้ง ผักบุ้ง อันนี้ต้นหนานเฉาเหวย สมุนไพร นี่มะเขือ พี่น้องเบิ่งเด้อมะเขือ อันนี้ดกดก เดี๋ยวน้องสิให้เบิ่ง ให้เบิ่งลูกมัน เห็นบ่พี่น้อง หน่วยดกเด้ พี่นะ เพิ่นบ่ธรรมดาเด้ เพิ่นปลูกผักกินเอง พี่ พริกเผือก ใบหงิกใบงอหักติดพี่น้อง อันนี้พริก มีหมด โหระพา ผักอีตู่มีหมด อันนี้โหระพา เพิ่นปลูกผักกินทุกอย่างเลยพี่น้องเอ้ย อันใบแมงลัก พี่ฝั่งนี้มีต้นบักหุ่งเด้อพี่น้องเด้อ พี่เพิ่นปลูก พี่ อันนี้ทีเด็ดอยู่นี่ หมากแตง หมากแตง พี่นะ ได้กินได้พี่น้อง แตงก็หลายหน่วยอยู่ แต่ว่ามื้อเช้านี้ยายน้องมาเห็นเป็นหน่วยๆ อยู่ ไปไสแล้ววะ โอ้ นี่ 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 หน่วยบักใหญ่เลยนี่ เออ หมากแตงเพิ่น หน่วยบักใหญ่เลย อันนี้ตำลึง มื้อเช้านี้เก็บตำลึง นี่ อันนี้ยอดตำลึง มื้อเช้านี้ต้มจืดตำลึง เป็นแถวไปพุ้นนะพี่น้อง พุ้นนะ เพิ่นอยู่ในเมืองแต่เพิ่นก็ปลูกผักกิน สวัสดีจ้า ยายน้องครัวหลังเขา มื้อนี้กินข้าวอยู่บ้านเถ้าแก่อีกหนึ่งวัน สิมากินแหนมเด้อ ที่เถ้าแก่เพิ่นเฮ็ดมื้อนั้น เป็นแล้วแซ่บ แต่ว่าสีสันมันคือสิบ่คือของเขาขาย เพราะว่าเราบ่ได้ใส่ดินประสิว ทำธรรมชาติ อันนี้คือข้าวผัดแหนม คะน้าหลังบ้านที่เถ้าแก่เขาปลูก อันนี้คือต้มจืดตำลึง
หลังบ้าน
เราตำลึงที่ไปถ่ายให้เบิ่งบางอย่างนี่เด้อพี่น้องเด้อ เถ้าแก่เพิ่นเก็บมา ต้มจืดให้กิน มื้อนี้สิมากินแหนม ให้ดูว่าอร่อยแค่ไหน แหนมเถ้าแก่ กาก้ากินไหมลูก
ไม่กินครับ
ไม่กินโชว์หน่อยเหรอ ฝีมือตัวเองอะ
ไม่กิน
ว่าแซ่บส่ำใด ไหนว่าพริก พริกอยู่ข้างใน นี่นี่นี่ นี่เด้อพี่น้องเด้อ มีพริก สีสันก็สิธรรมชาติ เพราะว่าเราบ่ได้ใส่สี บ่ได้ใส่ดินประสิว
ไม่ได้ใส่สารกันบูด
แซ่บแซ่บแซ่บ เคี้ยวพริกดังกรอบกรอบกรอบ อันนี้คือข้าวผัดแหนม กับคะน้าหลังบ้านที่เถ้าแก่ปลูกไว้ เพิ่นปลูกผักกินเองเด้พี่น้อง เถ้าแก่เพิ่นปลูกผัก ทีเด็ดอยู่ตรงนี้ ท่านผู้ชม <coughs> บ่ได้เอาซ้อนกลางมา เอาซ้อนนี่แหละ <coughs> ทีเด็ดอยู่ตรงนี้เลยจ้า ตำลึง ตำลึงข้างรั้ว ต้มจืด หมูสับ ใส่เต้าหู้ อันนี้น้ำพริกนรก เถ้าแก่เพิ่นซื้อมา ซิมมึงดิแซ่บบ่ มาเด้อจ้ากินข้าวนำกัน
เงียบแป๊บ
ตำลึงมันโดนฝน มันอ่อนนะน้อยเนาะ
งาม
ยอดมันอ่อน
ยอดอ่อนยอดงาม ว่าจะตัดทิ้งแล้วก็ นึกๆแล้วก็เอาไว้ต้มจืด
ๆเสียดาย
พอได้แกงพอได้ต้มจืดให้ลูก
ใช่ มันโดนฝนมันสวย
เก็บกินไม่ทันเนี่ย พอเราเด็ดมันก็แตกยอดออกมาให้เราใหม่
แหนมด้วยพี่น้อง ส้มแซ่บพอดี เอาไปเวฟมื้อนั้นเวฟกินแซ่บ
ยิ่งเวฟยิ่งอร่อยนะแหนม
ๆ
มัน
มันแซ่บดี
กินแบบสบายใจดี
นี่เลยจ้าพริก พริกคำเน้นๆ กับแหนม แหนมเฮ็ดเองส่วนใหญ่เถ้าแก่เพิ่นบ่ซื้อแหนมกินดอกเด้อพี่น้องเพิ่นเฮ็ดกินเอง <coughs> แต่แซ่บอยู่ <coughs> สิใส่พริกจักเม็ดก็เลือกเอา พริกหลังบ้านก็มีเพราะ พริกขี้หนูสวนนะเพิ่นปลูกไว้ อร่อยนะ วันนี้เปรี้ยวเยอะกว่าวันนั้นอีกอะกะ
อือฮึครับ
อร่อย
มันมีเปรี้ยวเหรอ แล้วก็ว่าเปรี้ยวแล้วนะ มันมีเปรี้ยวมากกว่าอีกเหรอ
เปรี้ยวกว่าเมื่อวาน มากกว่าอร่อยด้วย เมื่อวานเราเวฟมันก็ยังไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่ เพราะว่า มันกินสุกใช่ไหม
ใช่
พอมากินดิบแล้วเปรี้ยวอร่อยมาก
ดี เมื่อวานก็กินสุกก็เปรี้ยวแล้ว
เมื่อวานก็อร่อยนะ แต่มันสุกไง แต่เป็นน้องชอบกินแบบดิบ ตำลึงข้างรั้ว แหนมแหนม แหนมอร่อย พริกครับพริก พริกขี้หนูสวน แซ่บๆจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามยายน้องครัวหลังเขาได้เด้อค่ะ เป็นกำลังใจให้ผู้เฒ่าแด ขอบคุณหลายๆค่ะที่เข้ามาชมขอบคุณค่ะ หลานชายหลานชาย